สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอย3ฮานอยจ้าแยกนอยจ้ามีนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VIP แนวทางวันที่1จ้า วันที่1เดือน5พฤษภาคม2568มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะจะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยจ้า สำหรับผลวันที่30จ้าสำหรับแยกนอยของเรา วันที่30น้อยพิเศษเด่น9กับ1จ้า สำหรับผล รอบพิเศษ996 80 996โอ้โหบนมา996เลยเนาะไปบ่ถึงจาก92 91 93 94เข้ามา96สำหรับเด่น9รุด9ของเฮามาหลักร้อยหลักการหลัก10เนาะ ตัวประกบคู่พลาดแค่96สิครบ3ตัวบนเนาะจ้ะเด่น9วิ่งรุด9ของเฮามาจ้ะสำหรับรอบพิเศษบนจ้ะล่าง80พลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติ2กับ6มา96นี่มาคู่เด่นเนาะ มาเลขเด่นเนาะจะเด่นประกบคู่ใส่กันบ่ได้จับให้เนาะจะ96จับให้แต่6 9ขึ้น สำหรับรอบปกติจะ078ล่าง22สำหรับ22มาเลขเบิ้ลเนาะเด่น2ดู2ของเฮามาจ้ะสำหรับรอบปกติเด่น2ดู2ของเฮามา2เด้ง อันนี้คือ2เด้งเนาะพอมาเบิ้ล22สำหรับน้อยรอบ VIP จ้ะ1กับ9ผลจ้า681ล่าง66รอบพิเศษกับรอบปกติรอบพิเศษกับรอบ VIP เมื่อนี้1ชน9โซนสำหรับ8118จับให้อยู่พิเศษสำหรับ VIP จับให้13 14 15 16มา81ไปบ่ถึงอีกเขาเด่น1รุด1จ้ะ สำหรับ VIP โอ้โหฮานอยของเฮาวันที่30สูตรแยกน้อยนี่ถือว่า มาเลขเด่นของเฮามาเต็มๆครบถูกน้อยเลยเนาะ3น้อยเต็มๆเลยจับคู่พลาดไปทั้ง3น้อยเลยเนาะมื้อนี้มาใส่วิ่งใส่รูดอย่างเดียวเนาะจ้ะมาเด่นวิ่งรูดอย่างเดียว3น้อยเลย วันที่29ประกบคู่มาเต็มๆทั้งจอทั้งรูดวันที่29วันที่30มา เด่นวิ่งรูด3น้อยเลยโอ้โหใส่วิ่งใส่รูดแต่นั้นไปวิ่งไปรูดกะบ่พลาดเนาะถูกน้อยเลยหาวันที่1มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แล้วจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะสำหรับแนวทางที่ลงให้ก็มีหลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้ะรัฐบาลไทยนี่ออกผลวันที่นี่วันที่2เนาะวันที่2เดือน5วันที่1มื้อนี้ก็รัฐบาลไทยสูตรแรกจะเจอกันอีกสักครู่เดียวจ้าสำหรับหน่วยพิเศษมื้อนี้เด่น6กับ8 6 8 6 9 6 0 6 1สำหรับเด่น8 8 0 8 1 8 2 8 3หน่วยรอบปกติจะเด่น0กับ5 0 2 0 3 0 4 0 5รอบสุดท้าย VIP จะซนสองน้อยนี่ซนกันน้อยรอบที่2กับรอบสุดท้าย0กับ5เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ VIP จะขอเน้นไป 0 0 1 0 2 5 8 5 9 5 8แล้วก็5 9 0 2 0 3 8 2 8 3 6 0 6 1เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอย3ฮานอยของเฮาวันที่1เดือน5จ้ะมื้อนี้ถือว่าเป็นวัน แรกของเดือน เป็นวันแรกของเดือนเลยเนาะสำหรับแนวทางของเราประจำวันที่1เดือน5มื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเต็มๆ3หน่วยเลยละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักแยกน้อยก็คือมีมัดรวมให้รับชมจ้าลงให้2สูตรจะหาน้อยเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันก็จังค่อยตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า